ระดับคุณนายป๊อปเนี่ย จะกินกาแฟธรรมดาธรรมดาไม่ได้ยิ่งกาแฟข้างทางกินแล้วฝืดคอกลืนไม่ลง
เหรอ มันขนาดนั้นเชียวเหรอ ของแบบเนี้ย มันต้องพิสูจน์
ยังไงอะ
เดี๋ยวก็รู้
อย่างนี้ฉันจะไม่โดนดุใช่ไหม
อืมแกเชื่อฉันสิ
นาย
เฮ้ย ยายเอฟกินกาแฟแฮชแท็กชีวิตดีดี ยายจ่ายกินป๊อปคอร์นแฮชแท็กชีวิตดีดีเหมือนกัน ไม่ได้ละ นางหวานไปไหนเนี่ย ยายหวานมานี่สิ ยายหวาน
ค่ะ มาแล้วค่ะคุณนาย
ซักผ้าเสร็จยัง
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ไปซื้อของให้ฉันหน่อย
ได้ค่ะเดี๋ยวไปซื้อให้หน้าปากซอยเลย
เอ้ย ไปห้างดีกว่า ซื้อกาแฟมาด้วยอยากกิน
กาแฟ โอ้ยกาแฟในห้างมันแพงจะตายค่ะคุณนายแก้วละเป็นร้อยเลยเดี๋ยวนี้ค่าครองชีพสูงสูงค่ะคุณนายเอาอย่างนี้ไหมคะกาแฟโดโบราณแก้วยี่สิบเก้าบาทกลมกล่อมอร่อยกินแล้วตาค้างไปสามวันเลยค่ะ
หวาน
ค่ะคุณนาย
ระดับคุณนายป๊อปเนี่ย จะกินกาแฟธรรมดาธรรมดาไม่ได้ยิ่งกาแฟข้างทางอะไรเนี้ย โอ๊ย กินแล้ว รู้สึกแบบ ฝืดคอกลืนไม่ลง มันไม่ได้อะหวาน ฉันต้องกินกาแฟแพงๆเท่านั้นน่ะ อ๋อแล้วก็เอาป๊อปคอร์นมาด้วยนะ
ได้ค่ะยายติ๊กหน้าปากซอยอร่อยเหมือนกันถูกถูกค่ะหวานกินประจำ
ยายหวาน โอ๊ยฉันละปวดหัวกับแกจริงๆเลยแกเข้าใจไหมว่าไอ้ของดีๆของแพงๆเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แล้วให้ฉันไปกินแบบของถูกๆ no name อะไรอย่างเงี้ย ฉันรู้สึกว่าเวลากินเข้าไปอ่ะมันแบบทุรนทุรายจะอ้วกอะเอียกกระเอียนผื่นขึ้นตัวบวมคันไปทั่วตัวรู้สึกแบบไม่สบายนอนไม่ค่อยหลับมันกระสับกระส่ายมันไม่ดีไปหมดเลยแกเข้าใจฉันใช่ไหม
มันขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณนาย
โอ้ใช่แล้วนี่นะไอ้ที่แกบอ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 กอะไรมาเนี่ยมันอัพลง Facebook ไม่ได้เพราะว่าฉันเนี่ยจะอัพลง Facebook ว่าฉันเนี่ยกินแต่ของแพงๆแล้วถ้าเอาอะไรที่แกพูดพูดมาเนี่ยคนเขามองเขาเยาะเย้ยฉันตายเลยเอาเป็นว่าแกซื้อตามที่ฉันสั่งตามเนี่ยโอเคไหม
อ่าอยากแบบว่าอัพลงโซเชียลอย่างนี้ ได้ค่ะเดี๋ยวไปซื้อให้
อืม ด่วน
โอนตังมาด้วยนะคะ
เออโอนอยู่นี้แหละ ไป
ตาเอ <laughs> จะไปไหนเหรอ
ก็คุณนายอะสิ สั่งให้ฉันอะไปซื้อกาแฟแล้วก็ป๊อปคอร์นตั้งในห้างเนี่ย
โห ตั้งในห้างเลยเหรอ เนี่ย ปากซอยก็มีมั้ง ใกล้ๆแค่นี้เอง
โอ้ยคุณนายเขากินของข้างทางไม่ได้หรอกเขาบอกว่ามันฝืดคอมันกลืนไม่ลง ก็เลยต้องไปซื้อกาแฟดีๆ กาแฟแพงๆ เพื่อจะถ่ายรูปลงโซเชียลไง
เหรอ มันขนาดนั้นเชียวเหรอ
เออ เนี่ย แล้วกว่าจะถึงห้าง กว่าจะรอของ เอ้ยหายหิวกันพอดี คนอะไรก็ไม่รู้ เรื่องมากชะมัดเลย
กินของข้างทางแล้วมันจะฝืดคอขนาดนั้นเลยเหรอหวาน
อืม จริง
ไม่เชื่อ ของแบบเนี้ย มันต้องพิสูจน์
ยังไงอะ
เดี๋ยวก็รู้ นี่ นี่ กาแฟข้างทาง อัน <laughs> นี้ของแก ส่วนอันนี้ ของคุณนายป๊อป <laughs> งง งง อ่า ดูนี่ ฟับ เถอะ ฟับ นี่ แค่เนี้ย เรียบร้อย <laughs>
อืม แต่คุณนายแกกินของแพงมาตลอดอะแกต้องจำรสชาติได้ดิ อย่างนี้ฉันจะไม่โดนดุใช่ไหม
หืมแกเชื่อฉันสิ คุณนายแกจับไม่ได้หรอก เรามาดูกัน ว่ากาแฟข้างทาง แล้วก็ป๊อปคอร์นข้างทางเนี่ย มันจะฝืดคอคุณนายแก อย่างที่แกว่าจริงหรือเปล่า
เอ้ย
มาลองมาดูกันดีกว่า
คุณนาย คุณนายค่ะ คุณนายนี่ค่ะ
อืม โอ้ย ดีมาก โอ้ย แค่ได้กลิ่นเนี่ยก็ชื่นใจแล้วว่าหวาน
ค่ะ
เอางี้แกถ่ายรูปให้ฉันหน่อยไหม อันนี้อันนี้
ว่าอ่ะ จื้อ
อ่ะโอเคพอพอพอ สวยละจริงๆคนสวยถ่ายรูปเดียวมันก็สวยละ เออเดี๋ยวฉันรับอัพลงโซเชียลแป๊บหนึ่ง ชีวิตดีดีกินกาแฟทุกวันเอ้ย ลองชิมดูสิ โอ้ย มันลื่นคอมากคือมันดีมันแบบไหลลื่นไหลลื่นเลยอ่ะ
มันดีขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณนาย
โคตรดี เอ๊ะ นี่กาแฟของใครอ่ะ อ๋อแอบมาซื้อมาให้ตัวเองนี่เอาจริงๆนะแก แกต้องหัดกินอะไรเหมือนฉันบ้างนะเออเอางี้ฉันให้ลองชิมของฉันนะปะ ชิมของฉันเสร็จแล้วแล้วชิมของตัวเองต่อเลยดูซิมันแตกต่างกันไหม เป็นไง
อืมแตกต่างมากเลยค่ะคุณนายของคุณนายรสชาติดีดีของหวานนะ ต่างกันเลยค่ะ
นะฉันขอลองชิมหน่อยซิของแกเนี่ย
เนี่ย
โอ๊ยโอ๊ย ฝืดคอมาก กลืนไม่ลงเลยฉันเอาของฉันเหมือนเดิมดีกว่า อืมอืม
ขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณนาย
อืม นี่ ป๊อปคอร์นเหมือนกันเลยอะ นี่ไปแอบซื้อมาเหรอปากซอยใช่ไหม ไหนเอามาลองชิม
จะดีเหรอคะคุณนาย
อ่ะแลกกันชิมอ่ะแลกกันชิมอ่ะ แกลองชิมของฉันไอ้ของแพงเนี่ยแกก็ได้รู้มันดีเบอร์ไหน
ได้ค่ะ
เอ อนี่เขาคั่วเครื่องดีเป็นหมื่นๆเลยนะอ่ะมา เป็นไง
ดี
ของจะดีเห็นไหมฉันบอกแล้วของราคาแพงขนาดนี้ไม่ดีให้มันรู้ไปฉันกินของแท้นะ
ค่ะ
เอ้าฟันแทบแตก อือหือ โอ้โหบาดคอแล้ว อือหือ คนละเรื่องเลย คนละเกรดเลย โอ้ย เฮ้ย
คุณนายนี่มันอะไรวะ กาแฟร้านเดียวกันค่ะรสชาติเดียวกันมโนเก่งจริงเลย
หวาน ขอโทษนะคะคุณนายพอดีว่าเอาแก้วมาให้หวานนะคะนี่ลืมหวาน
นี่ ใหญ่เนิร์ดคนใช้ข้างบ้านเรานี่ แก้วอะไร
อ๋อ ของสะสมเฉยๆค่ะคุณนายไม่มีอะไร
พอดีว่าหวานเขาบอกว่าคุณนายค่ะชอบสะสมแก้วแบบนี้แล้วที่บ้านหนูมีเยอะมากเลยค่ะก็เลยเอามาให้เขา
ยายเนิร์ด
หึ อะไร
โถ่สวยแล้วกูไม่น่ามาตอนนี้เลย
ไหนฉันขอดูหน่อยสิว่าเป็นแก้วแบบไหน
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ หวาน ถ้าอยากได้แก้วแบบนี้อีกอะเรียกฉันนะ เดี๋ยวฉันเอามาให้
อืมขอบใจจ้า <laughs> ไปเลย
มา เอามาดู
ไหน
เออเอามาดูสิ นางหวาน แกทำอะไร สารภาพมาเดี๋ยวนี้เลย
คุณนายคะหวานขอโทษค่ะพอดีว่าหวานอยากรู้ว่าไอ้กาแฟถูกกาแฟแพงเนี่ยคุณนายจะฝืดคอจริงๆไหม
นางนี่ ทำไมไม่บอก ว่ามีแก้วแบบนี้ตั้งเยอะตั้งแยะ รู้อย่างนี้นะฉันซื้อกาแฟหน้าปากซอยแล้วเอามาใส่แก้วแบบนี้ก็ได้
นี่คุณนายไม่โกรธเหรอคะ
โกรธบ้าอะไรล่ะประหยัดดีจะตาย นี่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 ถ้ามีแบบนี้นะฉันถ่ายรูปอัพลงเฟซได้ทุกวันเลยแกแกลองบ้างดิเอาเอาเอาเนี่ยอะ
เทเลยเหรอคะ
เออเอาเลยเอาเลยนี่ เออ
รู้อย่างนี้ทำให้นานแล้ว ไม่น่าไปห้างเลย
เอาถ่ายรูปสิเอาถ่ายรูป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 
เฮ้ย โอ้ย